รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ให้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง ครับ
ว่ามา
โอเค อ่ะ เริ่มไป หลังจากที่ทำงานอยู่ใน industry นี้มาเยอะ
อือฮึ
รถยนต์นี่แหละ อืม ด้วยความที่ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างมันมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งสื่อ ทางฝั่ง product ทางฝั่งของกระแสรถไฟฟ้า ทางแสงอะไรต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ปัญหาต่างๆ มันเยอะมามากเหลือเกิน พี่ดอมมีมุมมองอะไร ใน อนาคตว่า อุตสาหกรรมยานยนต์ รถยนต์เนี่ยในทั้งในโลกเราทั้งในประเทศไทยเราเนี่ย เราจะต้องเจอกับอะไร และอะไรที่เราควรที่จะ concern กัน
จู่ๆก็รักกันอยู่ดีๆนะแล้วจู่ๆก็จะเอามาขายเอามาฆ่ากันซะใน episode นี้ว่าแบบ เอานี่นั่งฟังไอ้อ้วนนี่มาตั้งนานตกลงว่ามันไม่ได้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อะไรเลยนี่
ไม่ใช่
มันมันไอ้มันกลวงมากเลยนะไม่หรอกคือถามบอกว่า เราแก่เท่านั้นเองเราแก่เราก็เลยเห็นอะไรมามากกว่าคนอื่นเขาเห็นอะไรมามากกว่าคนอื่นเขาคือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ ที่แทบจะเรียกว่าไม่น่าเชื่อ เราเคยมีรถติดมากซึ่งว่าไอ้น้องๆที่มาถ่ายกันวันนี้แม่งไม่เคยหรอก รู้จักเขาทรายกาแล็กซี่ไหมน้อง ไอ้เหี้ยไม่รู้จักใครวะเหี้ยอะไรคือเขาทรายกาแล็กซี่วะ คุณเชื่อเปล่าว่าในกรุงเทพสมัยก่อนรถแม่งหายติดเวลาเขาทรายกาแล็กซี่จะชกมวย
จริง
ชิงแชมป์โลก
จริง
มึงบ้าแล้วเหี้ยเดี๋ยวก่อนคือเด็กถ้าดู อี พี นี้แม่งคือ อะไรวะมึงบ้าเปล่าเนี่ย คือถ้าวันไหน เขาทรายชกรถแม่งว่างทุกคนแม่งกลับบ้านไปรอดูเขาทรายชก
อ่า
วันไหนละครช่องสามช่องเจ็ดอะไรทั้งหลายแม่งจะตอนอวสานชิบหายคนแม่งกลับไปดูละครครับ
ถูกต้อง
คือโตมากับยุคอย่างนั้นน่ะ
ใช่
ถามบอกว่าเดี๋ยวนี้มีใครดูไหมอ่ะ
ไม่
คือไม่ได้บอกว่าช่องสามห้าเจ็ดเก้าอะไรก็ไม่ดีก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราอย่ายึดตัวเราเป็นหลัก มันยังมีคนซึ่งไม่ได้บอกว่าเราเจริญกว่าเขาเจริญน้อยกว่าแต่วิถีชีวิตของเขายังติดอยู่กับการเสพสื่อที่เป็น ฟรีทีวี
ครับ
ถูกปะ
อืม
แต่ถามว่าถ้าถามถึงคนในกรุงเทพถามถึงจิมถามถึงตัวดอมเองเนี่ย เราไม่ได้ worry แล้วเรามีมือถือเราดู YouTube เราดูย้อนหลังเรา search ดูในอันนู้นอันนี้ได้หมด
ดูอ่า ครับ
เพราะฉะนั้นคือถามว่ามันเปลี่ยนชัด
อืม
เรา แก่มากจนที่ เรียกว่าสมัยวัยรุ่นเราเที่ยว เดอะพาเลสเราเที่ยวสีลมเราเที่ยวหลังสวนเราเที่ยวฟรีกเอาเราเที่ยวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย สิ่งที่จำเป็นสำหรับวัยรุ่นยุคนั้นคือมันต้องมีรถ
อืมใช่
แล้วมันต้องเป็นรถซิ่งสวยๆ ใช่ไหมมันต้องเป็นแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ ใส่ บี บี เอส สามชิ้น สิบห้า สิบหกที่บอกหูล้อแม่งโคตรแบบ เทพ บอกพ่อตอนนั้นบอกพ่อบอก อยากได้ซีรีส์สามอ่ะ พ่อซื้อมาให้กระชากผ้าพึบมาแม่งสามศูนย์ห้าอีเปอร์โยโอ้โห เอาวะ เอาวะ ไอ้เหี้ย กูผิดเอง กู กูบอกไม่เคลียร์เลย
คือยูสิบเก้าก็มา
คือเหี้ยกระชากผ้าพึบอืม จบเลยไม่เราถามว่านึกว่ามันมันคือยุคที่ กับพี่อ่านเนี่ยรู้ดีก็ถามว่า จะไปเที่ยวเนี่ยสิ่งที่มึงจะต้องทำก็คือมึงต้องขัดสีรถก่อน
อ่า
คือแม่งเป็นยุคที่ไม่มี car care นะเว้ยเต็มที่ก็ไปปั๊มน้ำมันเพราะนั้นมึงล้างเองดีกว่า
ครับ
ล้างเองเคลือบสีรถเองขัดสีรถเองอะไรทั้งหลายแหละเพื่อให้รถนี่แบบวิ่งไปแล้วจอดข้างหน้าหรือว่า จอดในที่เที่ยวแล้วแบบโอ้โหที่รถแม่งเงาวับเลยอะไรเงี้ย
อ่า
มันเท่มาก เด็กเดี๋ยวนี้แม่งอยากมีรถเหรอวะ
ยังคงอยากมีอยู่
อืมจิมมึงอยู่ในโลกของมึง อยู่กับสาวกอยู่กับแฟนมึงที่บ้ารถ
อืม
เด็กเกินถ้าถามว่าประชากรร้อยหนึ่งเนี่ย
อืม
ผมว่าแม่งเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่ ไม่ได้อยากมีรถ
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย การที่มาทำงานบริษัทนี้แล้วบริษัท ให้ เอารถ demo ไปใช้คือยังไม่ให้รถตำแหน่งเนี่ยให้เอารถ demo ไปใช้ได้ในงานกิจกรรมของบริษัทเนี่ย
ครับ
มันโคตรเท่เลยนะเว้ย
อ่า
โหเอาเบนซ์ไปคันไม่ใช่แบบถูกๆนะ
อ่า
ใช่ไหมเอา E Coupe ไปเอารถอันนั้นอันนี้ไปโอ้โหแม่งเอา เอ เอ็ม จี ไปขับเฮ้ยมันเท่ว่ะ
อืม
เด็กเดี๋ยวนี้ไม่เอ้ยเดี๋ยวเอารถไม่เป็นไรพี่นั่งรถไฟฟ้าไป
ปึ้ง
เดี๋ยวดิแล้วอยู่กันยังไงอะฮะ บริษัทรถยนต์
อืม
สื่อรถยนต์
อืม
อยู่กันยังไงครับพี่
อืม
ถ้าคนแม่งไม่อยากมีรถนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ไม่อยากมีเบนซ์นะ ไม่อยากมีรถเลย
อืม
ก่อนหน้าจะมีโควิด มีเซลล์ตัว top ๆเลยของหลายบริษัทที่ได้มีโอกาสคุยกันว่ามียอดจองเยอะแยะเลยในงาน Motor Expo เมื่อปลายปี
ครับ
ถอนจอง
อืม
เพราะว่าพ่อแม่มาซื้อรถให้ลูก
อืม
ลูกบอกไม่เอา
อืม
มีเหรอวะ ซื้อเบนซ์ให้
อืม
ลูกบอกไม่เอามีครับ ลูกค้าผมนี่แหละไม่เอา
อืม โอ้
ถามบอกว่าเอ้าพ่อก็ต้องถามลูกใช่ไหมว่าไม่เอาแล้วลูกจะไปยังไงลูกจะ ไปทำงานไปเรียนอะไรยังไงวะลูก
อืม
นั่งรถไฟฟ้าไป
อืม
พ่อก็บอกก็บ้านไม่ได้อยู่ติดรถไฟฟ้ามึงก็นั่งแก๊ปมาขึ้นรถไฟฟ้า แล้วบ้าเหรือลูกจะไปนั่งรถผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาขับมารับอะไรบ้าบอแล้ว
อืม
พ่อไม่ต้องพูด
อืม
ไอ้เงินที่จะซื้อรถก็มาซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าให้หนูจบ
โอ้
เอา
โอ้
ขอโทษครับ โตทันไหมสมัยทาวรัสซอยยี่สิบหกอ่ะ
ทอรัสทัน
อ่ะ จอดกันข้างหน้าเลยพี่ดอแม่งขับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
อืม
ของเพื่อนของอะไรมามีทะเบียนไม่มีทะเบียนไม่ต้องไปสืบนะครับแต่ว่าถามว่าอ่ามีขับเปอร์โยมาขับไอ้นู่นไอ้นี่มาขับรถนู่นรถนี่มา บี เอ็ม มาซีรีส์นู้นซีรีส์นี้มาขับสารพัดรถมาแม่งจอดข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยอ่ะ
อ่าอ่า
แม่งโคตรเท่เลยคุณไปดูที่เที่ยวเดี๋ยวนี้ดิ
อืม
แม่งไปอยู่กันนู่นอ่ะวงเวียนยี่สิบสองอยู่ตลาดน้อยสุดอะไรมีที่จอดรถตรงไหนวะ
อ่ะมันตรงมันตรงสถานีเราเลยนี่หว่า อืม
ถูกป่ะ
ใช่
มันไปนานาแถวเยาวราชแถวอะไรอย่างนั้นอ่ะมันคือแบบเอ้ยมันมันไม่มีที่จอดรถมึง
อ่า
แล้วเด็กมันเอารถไปทำไมเอาเอารถขับรถมาแม่งโดนเจอด่านเป่าแอลกอฮอล์ไอ้นู่น
อืม
มันไม่ได้มีอารมณ์ว่า ต้องขับรถไปแล้วไปโชว์ว่าฉันมีรถเลยคือเด็กแม่งไม่ได้มองรถเป็นนั่นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคือถามว่าโลกมันเปลี่ยนไปขนาดไหนมันเปลี่ยนไปขนาดที่ว่า เฮ้ยคนแม่งไม่ได้มีความรู้สึกว่ารถแม่งคือ
จึงจำเป็นอีกต่อไป
ถูก
อืม
แล้วถามบอกว่าเอาอยู่กันยังไงฮะวงการรถ
เออน่ากลัวนะ
เอามันน่ากลัวไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือไงสิ่งที่ที่พยายามบอกทุกคนบอกว่า มันมี ในทุกสังคมมันมีคนที่บูลลี่ กันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มีคนที่ดูถูกคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเราเองลึกๆเราก็เป็น
อืม
คุณเป็นสื่อรถยนต์
อืม
คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่แม่งเฮียแม่งไลฟ์สไตล์ว่ะ
อืม
เฮ้ยนี่แม่งท่องเที่ยวว่ะแม่งไม่ใช่รถยนต์แท้ๆอย่างเรา ดูดีๆนะกลายเป็นว่าไอ้พวกที่ไม่แท้จะรอดนะ
อืม
พวกที่ไม่แท้คืออะไรคือถ้าคุณไปดูคุณไปเปิด ย้อนไปตั้งแต่สมัย magazine เนี่ย
ครับ
หนังสือ magazine เมืองนอกของรถเจ๋งๆ
อืม
ไม่ได้มีแต่โฆษณารถนะ
อืม
คือมัน create content จน ผู้ชายซึ่งเป็น target group อ่าน
อืม
แล้วโฆษณา deodorant เข้าโฆษณาเสื้อผ้าผู้ชายเข้า
อืม
โฆษณาของอุปโภคบริโภคมันไม่ได้พึ่งอยู่กับการอยู่กับ
รถยนต์อย่างเดียว
บริษัทรถยนต์นะ
อืม
ถ้ามองไปในมองมาเฉพาะในเมืองไทยเนี่ย ถ้าในบริษัทรถยนต์เดี๋ยวนี้เป็นบริษัทข้ามชาติหมดแล้ว เขาส่งคน generation ใหม่ๆมาเนี่ย traditional แม่งหายหมดนะ เพราะทุกคนต้องการจะ be cool ทุกคนจะต้องให้ digitalize digitalize หมด
อืม
มันกลายเป็นว่าทุกคนก็จะถอนหมดเฮ้ยกูไม่ลงหนังสือเลย
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว headquarter จะบอกว่าเฮ้ยเชยทำไมถึงใช้เงินกับ traditional
อืม
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเราในฐานะ คนที่ทำงานตรงกลางระหว่างที่เป็น local เนี่ย คุณก็ต้องดูไงว่า เฮ้ย มันยังมีคนที่ฟังวิทยุอยู่นะเว้ย
อืม
ซึ่งเมืองนอกบอกไม่มี ซึ่งเมืองนอกบอกไม่มีแต่เราบอกมี
ครับ
ลูกค้าที่ยังฟังอาจารย์วีระ
อืม
ลูกค้าที่ยังฟังคุณสุทธิชัยตอนเย็นยังฟังข่าวยังฟังคุณตรงนู้นตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าแคมเปญที่จะสื่อสารกับลูกค้าในกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจอายุ สี่สิบ up เนี่ย มันก็ยังต้องมีเรดิโอไง
อืม
แต่ถามว่า generation นี้มันก็จะหมดไปถูกปะ
ครับ
เพราะน้องผมที่ที่ทำงานเนี่ย มันกล้าแล้วไงที่จะถามว่า แพนให้ใครฟัง
อืม
ไอ้เป็นรุ่นเราเรากล้าถามเหรอนายสั่งแม่งคือนายสั่งนะเว้ย
อืม
มันไม่มีเดานะ มันไม่มีคำถามนะ นายสั่งว่าแพลนอันนี้จบนะ
อืม
เด็กรุ่นใหม่ที่มาทำงานกับผมอะ
ครับ
มันถามนะ
อืม
พี่อธิบายหนูหน่อยได้ไหมว่า พี่แพนให้ใครฟัง
โอ้โห
แพนให้กูฟัง <laughs> กูเนี่ยคือคนที่มีกำลังซื้ออย่างกูฟัง
อืม
ไม่เพราะเขาอะไรเขาเขาคุ้นกับ Spotify เขาขึ้นมา เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะต้องกดไอ้คลื่นวิทยุอะไรยังไง เขาไม่ฟังไง
อืม
เขาก็ไปทำพอดแคสต์ไปเขาไปฟังพอดแคสต์ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาถือว่าแบบเอ้ยไลฟ์สไตล์เขาแม่งคือแบบถ้าเขาสนใจเรื่องนี้เขาก็ไป search ดูเออมันมีใครพูดถึงเรื่องนี้บ้างวะ
อืม
แล้วเขาก็ใส่หูฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ sync แต่เขาจะไม่มานั่งหมุนคลื่นตรงนี้มีคุณกอมาพูดเรื่องนี้มาแบบเพราะฉะนั้นคุณกอหรืออะไรทั้งหลายแหละมันก็จะทิศทางมันก็ต้องเปลี่ยนไปว่า มันก็จะต้องทำเป็นคอนเทนต์ที่คนมันเอาไปฟังที่ไหนก็ได้
อืม
เพราะเราเห็นไม่รู้คือดอม base จากตัวดอมว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของทีวีแล้วว่าคนมันไม่ต้องกลับบ้านไปดูทีวี
ครับ
คนมัน search ดูใน YouTube
อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่มันฟังวิทยุตอนกลับบ้าน มันก็จะหมดปัญหาว่าขับรถถึงบ้านแล้วแต่รายการวิทยุยังไม่จบ
อืม
มึงต้องนั่งในรถฟังต่อเหรอครับจิม
อืม
ไม่ดิ มันก็จะมาช่องทางที่เป็นมี Facebook Live มันถูกบันทึกไปเป็นพอดแคสต์ทีนี้ถามว่าถ้ามันจะถูกบันทึกไปเป็นพอดแคสต์เนี่ยสำหรับรายการวิทยุเนี่ยมันก็จะต้องไม่ใช่เป็นรายการเล่าข่าวที่บอกเป็นข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้เปิดตัวรถอันนี้ยังไงเนี่ยมันก็จะต้องเป็นนั่นเลยว่าไอ้
อืม
week นี้ผมพูดเรื่อง เอส ยู วี week นี้ผมพูดเรื่องเครื่องยนต์สันดาปใน week นี้ผมพูดเรื่องอ่ะมันก็จะมีคนที่ไป search แล้วก็ไปเสพงานของคุณถูกป่ะแต่ถ้าคุณยังไม่ปรับตัว แม่งก็ช่วยอะไรได้ครับแม่งก็ไปกันหมดนะครับถูกไหม
ก็ไปกันเลยนะใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าผมว่าสิ่งที่เราต้องตามให้ทันไม่ว่าคุณจะแก่หรือคุณจะเด็กคือ คุณต้องตามเทรนด์ของของโลกให้ทัน
อืม
แล้วอย่าหลอกตัวเอง ประเทศไทยไม่มี trendsetter ครับ
ครับ
เราไม่เคยเซตอะไรได้ในโลกนี้ ไอ้เหี้ยเราคือผู้นำ ที่ไหนล่ะไม่ใช่เราคือผู้ตามเราคือ early adopter
อืม
ที่มี mindset ว่าตัวเองเป็น trendsetter ครับ มึงไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องดูไงว่าไอ้โลกมันหมุนไปทางไหนมัน รวมถึงบริษัทรถยนต์เองก็ต้องเปลี่ยนเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนก็ถามว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นความลับบริษัทอะไรเพราะว่าบริษัทก็บอกบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราแตกลายออกมาเยอะแยะเพื่อตอบสนองความต้องการเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่าต่อไปเนี่ยมันจะต้อง ดูไหมว่ามันควรจะมีแค่ segment ไหนมันควรจะต้องมีกี่อันกี่โมเดลมันมีความจำเป็นจะต้องมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยมันก็จะหายไป
อืม
ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่ที่เขา announce กันทั่วโลกแล้วไม่ได้เอาความลับบริษัทมาขาย
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือมันก็เป็นเป็นทิศทางไปแต่สิ่งที่มันน่ากลัวว่า โลกมันเปลี่ยนขนาดที่ว่า ต่อไปแล้วมันยังมีคนอยากเป็นเจ้าของรถอยู่หรือเปล่า
อืม
หรือรถยนต์มันจะเป็นแค่พาหนะที่พาคุณจากจุด A ไปจุด B
อืม
แล้วมันจะต้อง transform ยังไงวะว่า ถ้ารถมันวิ่งได้เองแล้ว บริษัทรถยนต์มันก็ไม่ต่างจากอู่แท็กซี่ป่ะวะ
อืม
ถ้าถามว่าให้ผมมองนะซึ่งถามว่ามีการพูดคุยกันในระดับ global ว่า มันคือเหมือนกับอู่รถเมล์เพียงแต่ว่าแม่งมีเป็นเป็นมีความเป็นส่วนตัว
อ่า
ว่าไอ้วันนี้ผมต้องการรถที่จะไปจากบ้านผมเนี่ยแล้วก็ไป airport
อืม
รถมันก็จะวิ่งมาหาคุณ
อืม
กระจังหน้ามันก็จะถามจิมมี่มันก็เขียนจิมมี่ใช่ไหมอ่ะคุณ sync กับโทรศัพท์มันก็ sync ปึ้ง มันก็ขึ้น จิมมี่ก็นั่งไปไป airport ฟืดสักพักแม่งก็เด้งขึ้นมาในรถแล้วปึ้งอ่ะมีคนนี้ จะขึ้นมาไป airport ด้วยแชร์ด้วยไหมอ่ะมึงดูหน้าแล้ว ไม่ชอบจะตากูกดกูไม่แชร์ไป
อืม
ถ้าแชร์กูรับขึ้นมากูก็นั่งแชร์ไป
อืม
เหมือนหนังไซไฟนะแต่ถามบอกว่า คุณคิดจริงๆเหรอว่าเราไปไม่ถึงตรงนั้น ทุกคนบอกหลายคนเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ถึงหรอกรถไฟฟ้าอย่าลืมนะว่า เราขับรถยนต์ plug-in hybrid กันแล้ว คุณคิดเหรอว่าจริงๆตอนที่คุณเริ่มมาทำงานสื่อคุณคิดจริงๆเหรอว่าคุณจะได้ขับรถไฟฟ้า
อืม
ไม่คิดนะเว้ย
ยี่สิบปีที่แล้วเราไม่คิดยี่สิบปีที่แล้วไม่คิดใช่
คุณไม่คิดนะเว้ยเราไม่คิดนะเว้ย ณวันนี้ถ้าผมชาร์จไฟรถ plug-in hybrid ของเบนซ์บ้านผมอยู่เลียบทางด่วนเนี่ย วิ่งมาเนี่ย ผมไม่ใช้น้ำมันเลยสักหยดนะมันวิ่งได้เกินสามสิบโลแล้วนะตอนนี้
ครับ
คือบนกระดาษบน paper อ่ะมันเคลมห้าสิบ
อืม
แต่ถามอ่ะคุณก็ต้องดู factor ด้วยว่าบ้านเราอากาศร้อนมันเอาไปดึงคอมเพรสเซอร์ไปทำอะไรปั่นนู่นปั่นนี่เปิดไฟเปิดวิทยุฝนตกอะไรทั้งหลายแหละรถตกรถติดบ้าบอมันวิ่งได้ range ก็จะ drop ลงมา
ครับ
เฮ้ยเราใช้รถไฟฟ้าแล้วนะ
อืม
รถมันถอยจอดเองได้แล้วนะ
อืม
เราเคยดูหนังญี่ปุ่นบ้าบออะไรที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ๆก็หยิบนาฬิกาขึ้นมาแล้วก็พูด
ณวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแล้ว
ก็สมาร์ทวอททั้งหลายแหละ Apple ไอ Apple Watch อะไรทั้งหลายแหละมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะคือรับไม่ทันก็กดเออว่าไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำแล้วนะเพราะนั้นก็ไม่ไม่แปลกป่าวะ เราเคยมีหนังที่โคตรโคตรชอบเลยเด็กๆเป็นหนังที่ทำให้ผมหัดทำ J-turn อะ
หืม
Knight Rider คิดอะคิด
อ๋อไอ้รถคิดอ่าที่เป็น
เออมึงเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้มึงจะต้องถอยหลังแล้วก็แบบทำ J-turn ตลอดเวลา
Pontiac Firebird สีดำที่พูดได้นั่น
ถูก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  ก็เดี๋ยวนี้มันก็พูดได้แล้วไง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ มันก็พูดได้แล้วไง
<laughs>
ถูกป่ะ
อ่า
Hey Mercedes มึงก็แบบ Hey Mercedes
อืม อืม
it's too warm in here แม่งก็แบบปรับแอร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วแม่งก็คิดแล้วไงเดี๋ยวนี้แม่งก็เป็นอย่างนั้นแล้วไงคือเราคิดว่ามันจะมาไม่ถึงเฮ้ยมันมาถึงแล้ว เพียงแต่เราแบบไม่โอเคเปล่าหรือว่า เราแข่งกันไปในใน direction ที่มัน ที่มันเกินความต้องการเปล่าวะอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ได้ต้องการถึงขนาดที่ว่าแบบโหรถมันจะนั่นแต่ว่าวันหนึ่งก็ต้องไปแหละที่ autonomous อะไรทั้งหลายแหละ
ใช่
ถูกไหมสุดท้ายเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยโลกมันจะไปใน direction ไหน มันจะไปไฮโดรเจนหรือมันจะไปไฟฟ้าแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันไปไฟฟ้านะมันไม่ไปไฮโดรเจนนะ
อืม
มันก็มันก็ต้องไปในทางนั้นแหละต่อไปมันก็ต้องเป็น autonomous เพราะนั้นทั้งบริษัททั้งหลายแหล่มันก็ต้องปรับตัว แล้วถามว่าการที่เป็น sharing platform เนี่ย sharing นี่คือไม่ใช่แชร์รถอย่างเดียวมันแชร์ infrastructure เนี่ย เป็นสิ่งที่เราคิดทำเจ้าแรก แล้วเราหวังว่าเจ้าอื่นจะทำก็คือไอ้โครงการที่เราทำไอ้ charge to change อะไรทั้งหลายแหล่
อือฮึ
คือไอ้มี wall box ของเรา
อ่า
คู่แข่งก็เสียบได้รถจากอังกฤษก็เสียบได้รถจากจีนก็เสียบได้ รถจาก ประเทศอะไรอูวากาดูกูอะไรถ้ามึงเป็น Type ทู ก็เสียบได้
อ่า
แต่ขอให้มึงชาร์จเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มันก็เป็นเรื่องของการแชร์ทั้งตัวรถแชร์ทั้ง infrastructure และต่อไปมันก็จะแชร์เทคโนโลยีแชร์อะไรทั้งหลายแหละ เพราะไอ้ไอ้บริษัทที่ชาร์จอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันคือบริษัทผมถือหุ้นร่วมกับคู่แข่งของผมนะ
อ่า
ใน global เนี่ยมันคือทั้งสองคนแชร์กันนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นคือคือ เดี๋ยวเราไม่ได้เป็นแฟนบอลเราเป็นคนในวงการรถยนต์เพราะนั้นที่มันไม่ได้หมายความว่า ถ้ายอดขายผมกับคุณแข่งกันแล้วเราจะต้องเกลียดกันจะต้องไม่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 คือทุกอย่างมัน ใน global ในระดับ global มันก็แชร์กันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นคือผมว่า sharing เป็นสิ่งที่ ที่น่าจะเป็น direction ของ business ของพวกเรา
อืม
มันก็อยู่ที่ว่าบริษัทรถแชร์แล้ว
อืม
พวกคุณสื่อมันแชร์อะไรกันได้เปล่าวะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าในเบนซ์เนี่ยมันมันคุยกันเรื่อง case C A S E ใช่ไหม
อืม
Connected อ่ะตอนนี้ Connect แล้วทุกยี่ห้อเคลมหมด Connect แล้ว Autonomous เริ่มละถอยจอดได้เองนั่นได้เองละอะไรใช่ไหม
อ่า
E ก็คือ Electrify ก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว Sharing อ่ะผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วน่าจะเป็น direction ซึ่ง ซึ่ง move ให้ให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้ ทั้ง บริษัทรถแล้วก็ทั้งสื่อ
แล้วก็ไม่ใช่แค่สื่อกับทุกๆคน
ถูก
ทั้งโลก ครับ
จบสวยๆ ไม่เห็นตลกเลยที่คนมากะดูตลกนี่ไม่มึงไม่ตลกเลย เทปนี้มีคนฟังอยู่สามคนอะไรอย่างเงี้ยก็เอาครับ ลองดู
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จบ